กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งชื่อตาจวง อาศัยในเขตอยุธยา มีวิชาคงกระพันชาตรีและวิชาแปลงกาย ตาจวงมีเมียสองคน ชื่อนางอรุณและสุวรรณ ในเวลาต่อมาทั้งคู่ได้ตั้งท้องพร้อมกัน
พี่จวงจ้ะพี่จวงข้ารู้สึกแพ้ท้องอยากกินลูกสมอจังเลยจ้ะ
แต่แถวนี้ไม่มีต้นสมอเลยนะอรุณเราจะไปหาที่ไหนได้
แล้วสิจ๊ะจะไปหาได้ที่ไหน
ด้วยความที่ตาจวงรักเมียจึงคิดหาวิธีไปหาลูกสมอ ทั้งสามคนเลยตกลงกันจะเข้าป่าไปหาลูกสมอ ได้เดินมาถึงเขตสุพรรณและเจอลูกสมอ
ชี้ชี้
นั่นไงจ๊ะพี่จวงลูกสมอเต็มเลย จริงจ้ะเต็มเลยเราไปเก็บกันเถอะ
ไปเถอะเราไปเก็บลูกสมอกัน
ทั้งสามคนได้ช่วยกันเก็บลูกสมอใส่ผ้าขาวม้า เมื่อได้ลูกสมอเพียงพอแล้วจึงเดินทางกลับ แต่ระหว่างทางเกิดมีพายุเข้าฝนตกหนัก
อรุณสุวรรณเรารีบหนีฝนกันเถอะดูเหมือนจะพายุเข้า
ทั้งสามคนได้วิ่งไปถึงแม่น้ำระกำ แต่ได้เกิดน้ำป่าไหลหลากจึงไม่สามารถข้ามไปได้
เดี๋ยวพี่จะแปลงกายให้น้องทั้งสองข้ามแม่น้ำไปเอง
ได้จ้ะ
ก่อนที่ตาจวงจะแปลงกาย ตาจวงได้เสกน้ำมนต์แล้วฝากไว้กับนางอรุณ
Bluetooth mode.
ได้เสกน้ำมนต์แล้วฝากไว้กับนางอรุณ สั่งว่าให้นางเดินถือขันตามไป
อรุณถ้าน้องข้ามไปแล้ว ให้รอน้องให้ให้รอน้องสุวรรณข้ามไปให้เรียบร้อยด้วย แล้วราดน้ำมนต์ใส่พี่ไม่ให้กลับเป็นมนุษย์
ได้จ้ะ
ตาจวงสั่งเสร็จก็ได้แปลงกายเป็นจระเข้
อ้าปากขายเลย อ้าปาก
เออ
ก็คือต้องเดินเหยียบ
เดี๋ยวก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อเหยียบเหยียบ
อ้าวอรุณทำไมทำอย่างนี้ขันน้ำมนต์ตกไปแล้วแล้วพี่จวงจะเป็นมนุษย์ได้ยังไง ข้าข้าตกใจแววตาจระเข้ข้ากลัวข้าทำขันน้ำมนต์ร่วง
ด้วยความที่ตาจวงรักเมียทั้งสอง จึงขุดถ้ำใต้น้ำทั้งสองฟาก อรุณอยู่ฝั่งหนึ่ง สุวรรณอยู่ฝั่งหนึ่ง เวลาต่อมาทั้งคู่ได้คลอดลูกออกมาเป็นลูกผู้ชายและผู้หญิงต่างพามาให้จระเข้ตาจวงดู
พี่จ๋า พี่จวงจ๊ะข้าได้ลูกผู้หญิงน่ารักไหมจ๊ะ
น่ารักสิจ๊ะ
พี่จวงจ๊ะข้าได้ลูกผู้ชายหล่อไหมจ๊ะ
คนนี้ก็หล่อเหมือนกัน ข้าเสียใจที่ดูแลพวกเจ้าและลูกๆไม่ได้ แต่จะคอยดูแลอยู่ห่าง
ทั้งครอบครัวได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ก็ได้มีความสุขได้ไม่นานก็เกิดพายุเข้า ดินถล่มมาปิดปากถ้ำ ทำให้ตาจวงออกมาไม่ได้และตายอยู่ในนั้น ต่อมามีคนมาค้าขาย จึงเรียกที่แห่งนั้นว่า ท่าตาจวง
ซื้อไหมจ๊ะซื้อไหมจ๊ะ ผักสดๆจ้า ซื้อไหมจ๊ะ จ้า เจลเจลช้ำจึกน้ำลึกไหลลึกลึกถึงคนเจล เจลช้ำจึกน้ำลึก ไหลลึกถึงคนเจลซื้อไหมจ๊ะ ซื้อไหมจ๊ะผักสดๆจ้า